I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
แม่นเห็นอยู่ ที่รถตู้มันละไป นี่นี่ตัวนี้ละจ้อย ครอบครัวของชบาครับ นี่นี่คือเพื่อนเพื่อนมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนั้นตัวนั้นนะเพื่อนมัน ตัวเล็กๆคู่กันนะตัวนั้นตัวนั้น อันนี้อันนี้พ่ออันนี้พ่อมัน อันนี้พ่อมันครับนี่พ่อพ่อชบา น่าจะพ่อกับแม่มันเนี่ยเนี่ยสองตัวนี้คือพ่อกับแม่มัน สองตัวนี้คือพ่อกับแม่มัน ไอไอตัวนั้นเพื่อนเพื่อนชบา ไอตัวนั้นเพื่อนเพื่อน ชบาชบาชบา เฮ้ยเกือบมันเกือบผมเอาตัวนั้นแล้ว ถ้าผมเอาตัวนั้นมันไม่สวยเลยนะ พ่อมันหน้าสั้นเลย เองจำลูกเองได้ไหม ไปดีกว่าไหม
อุ้มอุ้มอุ้มมีนี่ไปนะแม่ สบายสบายสบาย สบาย
<laughs> เป่าล่อวะเป็นเป่าวะ เฮ้ยมันได้กัดหูเนี่ย มันได้กัดหูเนี่ยนะมันยัน
สบายมานี่ สบายมานี่
<laughs>
เนี่ยมานี่ มานี่
บางท่านขาสีฟ้าอยู่
ระวังมันสิบเขากลับเด้อเอ็นตาซินไม่รับจ่ายดิ
ขาขาสีฟ้าอยู่
ยกสองนี่มึงถือขาแท้ละ
ยกล้อเลย พละยกล้อเลยพละยกล้อ
เมา
พละยกล้อเลย พละยกล้อ ยกล้อเลยแบบที่มึงเคยเห็นน่ะ อย่าไปเห็นมันจอย
ญาติแล้ว
เออกับปล่อยมัน
สบายมานี่
บ่กล้าวะ
มันถูกกันแล้วนะทุกคนนะตอนนี้
มานี่ นี่กอดกันมากันนะ
เพิ่นนั่งกันยังเล่นบักจำจีอยู่ได้บักแลนลี่ไหม
ชกได้ ชกได้
<laughs> ยกล้อเลยใบพละยกล้อยกล้อ
ชกได้
เขาจะจะ
ยกล้อยกล้อขึ้น ยกล้อขึ้น
เฮ้ยกัดดีๆนะ
ประกาศ จอยจะไปรอมันจอย
ชกได้
<laughs>
เย้
จอยให้มันถือกันเนี่ยอย่าไปชกกันชกกันยังเด้อนี่
เอามวยแหม
มวยใส่เด้อนี่
มวยสากลแหม
ชบา
มาอันนี้
ชบามันตีนบางนะมันเหยียบตะปูน
แม่ ไว้เขาน้ำเขาน้ำ
ไปเขาหน้ามาแล้วเออเขาหน้าคนละมุม เออนวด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 ตั้งนี่ก็นวด
อย่าเศร้าโชคแหม
วันนี้
<laughs>
ท่านอย่างนี้ถือมาครั้งเดียววันนี้
ชบามันทำใจได้แล้วครับ พอมันทำใจได้แล้วมันก็ดีขึ้นครับผมก็ดี <laughs> รู้สึกดี
ดี
<laughs>
ไปไปหนีหนีกูเมื่อยนะกู
ไปไปไป
จะมามาเนี่ยแล้ว
เอามันไปขอกงใจเขาไปอันนั้น
มันอยู่นี่ล่ะ
มันดีร้อยกัดกัน
เอาคนอยู่นี่อยู่แม่
เอาเขาจะไปเอาไก่มาอบไหม
เขาไปข้าวเดียวแม่ไม่ได้ไปดู
เบิ้งมันด้วยวันเด้อ
ว่างั้นเอาข้าวหมูแกะ
โอ้ยเขามุกเพจังเลยมันถือกันดีเหรอ เข้าไปเนี่ยมันสิแลน้ำกลนเนี่ยป่ะเนี่ย
มา
เอามา
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ว่าแต่มันยางไก่
ผู้จัดการ
ข้าวเขา เข้าใจปะ
ผู้จัดการไปไปไปปุ่นไปเอิ้นละไปไกลแล้ว
จับกันไป
โอ้เดี๋ยวมันเรียนหนีของมันเองนี่หรอกผู้จัดการมันเก่งเนาะ
ผู้จัดการมัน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 เป็นมวยเด้มันหลบเป็นเด้เออมันหลบมันหลบ <laughs> ไม่ยังเยกบักสิบล้านมึงเฮ็ดยังเยก
นี่ไงนี่ไง เขาว่าใส่กันเลยได้อีโตมามึง
ฮะ
อันนี้มันเป็นอีโตมันมันเล่า
รู้แล้ว เขาบอก
มันต้องยูนิคอร์น
บังไฟแล้ว
ยูนิคอร์นเนี่ยนี่
มาดิ
เออยูนิคอร์นยูนิคอร์นล้วนๆเลยครับ
เอาเราบอกสิบล้านยองกะค่ะเครื่องคือยังงามอยู่ว่ะ
ยังงามเลย
ปื๊ด
สั่งว่า
บอกว่าเครื่องยังแข็งกิบอยู่ดีด้วยขนาดมันยองคักนะ
อืม มันยังมาเนี่ย
มึงจะทาเป้าอย่าง
ถ้าอุด อีดี อาร์ ไปเนี่ย
บ่ มึงเอาบ่แผ่นอุดเจีย
อันอุดเราแรกเหมือนกันเลย
แรงแล้ว อุดบ่ให้ไอเสียเขามาหาไอดีนะ อ๋ออ๋ออ๋อผู้จัดการกู
นี่
สบามันเรียนบ่ได้มันเจ็บตีน
มันตีนบาง
เอาไปเขาคอไปเอาไปเขาคอไป
มันยังแรง
มันยางเดี๋ยวน้ำนี่ก้อนมันโดนโดนเทียดอก
เจ้าว่าอุดหมองไหนบ่รู้ ที่ตรงหน้าน่ะสร้างวัน
ไปไปไปใช่ไหม
เอออันนี้ไงเนาะแม่นสิตะกอ
มันนี่ไล่กันออกถนนนี่บ่เนี่ยเสียบ่
แม่นบ่เนี่ย
อัน ผู้จัดการมึงหลบไปหยังมึงผู้จัดการมันหลบผู้จัดการหลบว่ะ
ตามกูซะ
มันต้องอุดมันต้องอุดมันยังแรง
ยกล้อยกล้อผู้จัดการยกล้อยกล้อเลย ยกล้อขึ้นยกล้อขึ้น
ที่บ่ได้ที่จริงโจ
เออยกล้อขึ้นว่ามันยกล้อดิ
น้องสิ
เออ
น้องสิ
บอครับมันเลย
เออมันไปหาสิ่งจิงโจ้มาเลี้ยงเลยครับอีฉบาไหมอีฉบาก็ดีดอกไหม
โอ้
เนาะ
จนเขาเจ้าว่าไอจนเขาเจ้าว่าไอเป็นสวนสัตว์เลยเดี๋ยวนี้
ทรมาน
ทั้งเลี้ยงหมาทั้งเลี้ยงแพะ
เอาโตสักคือกันอยู่ได้ล่ะ
ฮัลโหลตั้งใจไหนทำข้าวแพ้ด่วน
ผมเอามาผมเอาไอ้
เลี้ยงกันมานี่เลย
ผู้จัดการมาวันแรกนะ
เอาเลี้ยงกันมา
ผมเอาไอ้ผู้จัดการมาวันแรกอะแถวเนี้ยเขาไม่กล้าลุกขึ้นทำกับข้าวตอนเช้าเลย มันหลอนไหมเพราะว่ามันเสียงเด็กน้อยไห้ไหม
แม่
เออยายติ๊กแล้วประกาศลุกขึ้นนิดหอตลาดเศร้าวะ ยายติ๊กเห็นบักนี้มันห้องได้ไหมมือแรก แล้วมันเด็กน้อยมาห้องอยู่สามแยกนี่ แล้วหลอนมาทัน ตอนนี้ไม่แหกปากแล้วไม่ได้แหกปากแล้วผู้จัดการ
อยู่เองได้ว่าบ่ได้
อยู่ได้แล้วแม่นห้องบ่อยู่
ได้บัดนี้ ได้บัดนี้นะสมมุติเนาะสิยางขึ้นรถคันอื่นนี่สิยางน้ำเลยเรียงว่าเหนียว ว่าไปข้างไปจะแตกเนี่ย ไปแล้วลงไปนี้มันกระโดดลงไปน้ำด่างเนี่ยเนาะ
โอ้
ไปเลยว่ามันยางออกเหมือนน้ำดีป่ะ หาเสียก็บ่เนาะถ้ามันยางออกไปมันรถไอ้ดินนี่ก็จับรถหนึ่งเส้นรถไอ้ดินแล้วแล้ววะ โดนรถไอ้ดินวะ
ตัวโลบกยาง
เออ
ก็กับว่า
เออ วันนี้ไปเลยยางไปคนมันยางไปแล้วมันนี่เปล่าเรียนไปวะนั่งด่านั่งตำรวจ
มาเมีย
บ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เธอเอาหมามาทางหลังมันก็ย่านตัวเนาะ
มาทางหลังยังกระจับมันไว้สิ
เธอเอาไปให้มันอิสบามันกับห่วงตัวเนาะนั่นเห็นบ่ ผู้จัดการมันเชื่องดีคือยังคน
เรื่องดีอย่างย่านเราถือกัดเทียนึง อีนั่นกับบ่ยอมเขาเด็ด
ถ้าพ่อเขาเอาหมามาเลี้ยงแพะล่ะ ไปหรอมันเฉียดหรอไปหรอ
ไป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 
ชบามานี่มาชบา เดี๋ยวผมไปหา ผักกระถินมาให้มันกินก่อนเอามันไปเขากงไป มันติกัดกันเขาโบยูมันติกัดกันไปเอาเขากงเข้าเดียว
เว้ย กัดใช้ดอกมือเธอมาอยู่จังไงมันอยู่จังไง
ออก ออกมาจังคอยเอามันออกมา
คันแท้มันไปอยู่ไก่คนอีนี่มันหวงคันอยู่น้ำกันสิบ่เป็นหยัง
จะเอามันไปไว้ในกรงแล้วก่อน ผมจะไปเอาผักกระถินผักกระเฉดมาให้มันกิน ผู้จัดการมาท่านกินผักกระเฉดมัดมือมัน ผมงงแต่ว่าหญ้าอย่างเงี้ยมันไม่กินอ่ะเนี่ย มาวันแรกกินดีอยู่ ตอนนี้ไม่กินละ แล้วเอามอไซค์เต้นี่แหละ
เอาไป
จัดการปะ
บ่ไปเฮ็ดอะไรเสียได้ยักสองตัวสิบ่ได้หลายกว่านั้นตีนี่
ป๊าด คนบ่ยันเมียตัวนี้แม่วันแหแตกครับวันนี้
แม่บ่ได้
อุ้ยมีในปลาสวาย
บ่ได้ดอก
เนี่ย
สิบ่ได้หลายตัวนี้มันบ่
เป็นยังก็วางสันปลาว่านแตกครับจี
มันมันปลามันมาอยู่นี่นะ
ผมว่าปลาน่ะที่มายืนว่านอยู่ทั้งนี้ไหม
โอ้มันบ่ได้หลาย
อันนี้ ได้สองตัวอีหลีติ
โอ้
<laughs>
บ่หลายดิบ่หลายตัวที่ได้บัดนี้
มีเอาได้อีหลีวะป่า
โอ้ยิงมันพอ
มีได้ของงาบักม่วงม
เฮ้ยได้สองตัวอีหลี
ี
ตัวเดียว
ได้สองตัวอีหลี
งาบอกมัวมาใส่อีกโอ้
ได้
เอาเอาตัวน้อยๆมาผมจะไปปล่อยอยู่หนอง
ได้สองตัวอีหลีวะ
ฟาดลงไปอีกก็ได้อีกแสดงว่าปลานี่นี่เป็นหมื่นๆตัวดินี่
โอ้น้อง
<laughs> ล้านล้าน
โอ้ บ่ได้ดอกบาทผู้ใดเอาบางงาบอกมัวมาลงนี่เนาะ
ผู้ได้ตัดงามวงไปลงหันปลา
พดจิบพดจิบจากไอ้คน
เอ้ยเอาไม่ได้ป่ะเนี่ยเอาปลดออกซะกันเอา
โอ้ยคือมันลงน้ำหลดเปียกลงไหม
<laughs> โอ้กางเกงเนี่ยนุ่งนอนอีก
โอ้ตัวบาทไม่เจอ
มาคือเธอเถอะ
อืม กองทัพบกเนี่ย โอ้กองทัพเรือเนี่ย เดี๋ยวรออีกดูดูอีกทีครับดูอีกที
มันนั่นถือที่นี่มันถือกันถือแต่แบบว่ามัน ว่ายาอยู่เขาไง
เอาใส่ใส่มัน ฮะ
บ้านบ่ต้อง
สุดนอนกับสุดหวานเนี่ย
แตกปลาแล้วปลามันถึกที่นี่แล้วหันเนี่ย นี่เอาคำนี้แหละพ่อ
คันแม่นบ่ดึงตีมันไว้นี่เฮาได้แล่นน้ำจอมมันติ
พูดแล้วไปพูดแล้ว
คือว่ามีเสียก ผมมันแหอยู่บ้านนั่นตอนปีนั้นคู่แกงโคกอสิขาดผมมันเป็นเลขแปดยังได้ปานนี้เสือดิ
เฮ้ย
มันแหบ่แตกเลยมันบ่เป็น
ก็ตื่นรอบผมปลา
บ่ถือมันไปพุ่นมาแล้ว
เนี่ยนะ
มันตื่น
ก็หันแต่ดิบดิบพวกเนาะเนาะ
โอ้ย
โอ้
ขาวสะอาดแต่ว่า
วัดที่เรา
มันแหแตกดีแต่ว่าไทยอัน ไอ้ปทุมรัฐนี่ไหม
บ้านเป็นรูปหัวใจกันเลยเนี่ย
มันเป็นรูปหัวใจ
ปลาแตกแล้ว ที่เดี๋ยวพ่อโตมาน้อยพอมันแต่ว่าปลาหนอนแตกบึ้มอยู่
ปะ
ปากเจ้าเนาะ ที่จะได้น้องสิบ่ได้หลายที่ได้น้องสิบ่ได้หลายบางทีเนาะ ไอ้บ้านปืนแล้วก็ถืองาห่วงพอดี
โอ้ได้ละตัวนึงโอ้ยตัวเก่า
ลูกปลานี่
ตัวเก้าตีนแหไป
เออตัวน้อยๆตัวเก่าล่ะ
หามหามหามเอาขึ้นมาหลายแล้วแถวเอาพวก
แม่ใส่เหรอมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่อยู่นั่นละพอดีเลยปะ
คนดวงดีขายขี้ก็รวย
ตัวแล้วกัน ต้มรวดนั่นเลยทั้งนั้นต้มแล้วพักกันเงี้
อีกเทียนึงอีกอีกเทียนึงก็ได้น่ะ
เอา ปล่อยปล่อยปลานิ่นเหมือนจากตัวเอาเหนียว
เอาว่าได้ปล่อยไหม
มันมาจากไหนกัน
ปลานั้นมันได้สับนี่มันนี่
ปลานี้มันเป็นนั่นเขาเขาเลี้ยงมันที่แดกปลานี้นะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่นะลูกปลาอย่างขึ้นไหลกันแต่แดงๆเนี่ยนะ
ลูกปลานี้เอาบาตีหัวอาหารเนี่ยบ้ามึง
ลูกปลานิปลาในปลาขาวใส
ปลามันบ่เป็นหัวอาหารปลาดินี่
หัวอาหารนี่
ลูกปลา
ลูกปลาเต็มเลยนี่ไหม
ปลานี้อันปลานี้น่าไปซื้อปลาขาวสอยปลา
เนี่ย
ปลาในแล้วก็ปลาตะเพียนมาปล่อยอีก
ลูกปลาเต็มเต็มสระไปเลย ปลาขาวใส่ลูกปลาขาวใส่
แล้วย่ามือเสาเย็นว่าข้าวขับแล้ววานหัวอาหารบึมบัมบึมบัมจะว่าข้าว
เอาแอมขายยังได้เตรียม
ปลายัง
เคยเห็นยังกัน
ปลาหมาโอ้ไก่
ไก่ไหม ไก่ก็ขาไม่ได้ถือว่าขายแล้วแล้วก็ตายแล้วแม่เหมือนกัน ก็ว่ามือแรงนี่ล่ะฝนสิมา
ยังปลากุ้งสิ
ไข่
มีไข่อร่อยเลยนี่แต่ไข่เต็มนี่
ผมเอาไปปล่อยได้ป่ะนี่
มันไปบ่ได้
หายลง
ตายคือเก่า
มันต้องมาใส่คูที่มีน้ำไปติ
ออกซิเจน คือพวกเป็นโควิด
บ้าดิ
เบา
เอาที่นี้แล้ว
เดี๋ยวผมจะลงคาถาให้ปลาสจนะแหนี่นะ
ถ้าขายกระซ้ำเราปลามันหนีหมดแล้ว
ปลา ปลาจงรักจงหลงปลาจงรักจงหลงเพียง
โอ
ถ้าเบิ่งดอกนี่นะปลาเด้อถ้าเบิ่งดอกนี่
้ ก็ได้ดอก
มึงจงหลงกู รักกูหลงกูรักกูหลงกู
งาบกม่วงเต็มแห
นี่ล่ะบ่บอกเจ้าที่ทางก่อนนี่ล่ะมันจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวผมลงคาถาแล้ว
ลางได้อย่างนี้ต้อง
ผมลงคาถาแล้ว
ลางก็สะอาดที่ใจ
บอกต้องบอกด้วย
ที่แล้วไปให้ไม่เงี้ยนึงให้ไปกินที่บ้าน
สี่สิบดีกรีขึ้นไป
เงี้ย
ได้แน่
เอามานี่ไม่ผมจับแหให้เท่นึงปะ มานี่มานี่เอามาจับกัน
มันอันนั้นไม่หลายทุกนี่นะ
เดี๋ยว
นี่นี่จะไม่จะไม่ยืนที่ซื้อเลยนี่
อมเพียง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  ไปไปจัดไปวันนี้ปะ
มันยี่ถ่ายตาบดีมิตาอัน
เนี่ยเดี๋ยวมัน
ไปเข็งหน่อยฟอนใส่เดี๋ยวนี้ขอรู้ไอ้จักตัวเดี๋ยวนี้
มานี่บ้านลงนี่
จะไม่ยืนที่ซื้อพี่ซื้อเหล้าไป
บอ
เดี๋ยวซื้อได้เขาก็เห็นมันอันหลับมันคือบ่มีขึ้นเดี๋ยวนี้
บ้านลงนี่ทั้งกอกล้วยทั้งเสาทั้งหยังลงน้ำกัน
เล็กนี่กับ
ตึกขวดแตกตึกแก้วอยู่นี่
ทั้งน้ำกันเหมือน
เอาปีกล้วยไม่กินได้ไหม
เออ หลอกว่าเอาปีกล้วยดอกนี่ว่ากัน
ลงน้ำกันเหมือน
บ่มีปลามันแตกไปแล้วผมมีแต่แค่มัน
เอาบ้านเราไปเรากับมาถึงไม่เหยียบสีไปเลย
รีบเราผมมาไปสวรรค์บ่ได้ตัวไหม
เอาเมียนหรอกกันที่ไปเล่นกับผู้บ้านเนาะกับบ้านแตกลงเงาลงนี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นเป็นเอาลี่เป็นแจ็คผมเขากับว่าขายเลยเดี๋ยวจับ
แล้วก็บ่ได้ซ้ำ ปลาไปแล้วปลาไปแล้ว
เอาแค่นี้
แค่นี้ยังไงมันไหลมาน้ำน้ำ
มาอยู่ ปลาบ่มีไม่ไทยตามึงเนี่ยที
เอามีในดุมดำนะจะไม่เห็นเลยนะ
โอ้ยตาข่อยฮอตประเทศจีนพุ่น
นี่นะสอจอยนะแต่ว่ามัน
เถียงแต่กันได้ไหมยัง
เอ้ ย
ข่อยลงคาถาแหไปก็เลยเสื่อมหมด
ใส่ใส่มันบ่มีบ่ได้โตแต่ปลามัน
นี่นะ
โอ้
บ้านลงมาหมองมุมเนี่ย
เนี่ยมุมเนี่ย
เออได้ตุ้มจำจำ
จะได้ลูกแหขึ้นมา
นี่นะสอจอย แต่ว่ามือนี่ตา
เมียสั่งต้องไปไกลบันไดก็ต้องหมุน
มึนตาไปแล้วเดี๋ยวมันติดตาดีต่อคนเดิน
นี่ล่ะบ้านลงไปมุมนี่ล่ะ มาลงเลย ยิงแล้วแล้ว
โอ้คืออยู่ไอ้บาทนี่
แสดงว่าไอ้นี่ยันเมีย
เออ ลองมึงกันเลย
<laughs> ไอ้นี่
ได้ดอกสามสี่ตัวได้ดอก
อืมบ้านลงมุมนี้เนี่ยอยู่บ่ได้กันมานี่
สิบ่ได้แอคทาเสติปลานี่มึงนี่
ได้ก่อน
ดึงขึ้นมาสิบ่ได้แอคทาเสติปลาไหล
มันหนีหมดแล้วปานบ่อยู่ดอก
เบิ่งผู้ไปหาเนาะเห็นได้น้อยมันสิได้น้อยเห็นได้น้อยสิได้น้อยอยู่
เออได้ว่าบ่ได้หยังมันเนาะมันไหลเนาะ
ได้อยู่ดอก
บ่ได้ดอกมันตึกเลย
มิดอิมซิม
ปกติที่ตึงตังตังแล้วตอนวันไม่นะ
ข้าจะเถียงกันมนผมได้เสื่อมเลย
มันแตกกันที่แรกแล้ว
คนได้ได้ฮอดแขนเด้อ
หนวดปลาหมึกตัวนี้
เต้น
บ่ได้ดอกมันเนี่ยบ่มีกินไม่ไทยแล้วโม่
บ่มี มันอยู่ไกลคนปานนี้มันได้ยินเสียงอยู่เนาะ
โอ้
โอ้ยปล่อยปล่อยลงปล่อยลงปะตัวน้อยโพด
ตัวนี้พอกินอยู่กิน
เจ้
ซ้ำนี่ล่ะ
มันบ่ได้เลย
เอากัน
แต่แอบไปกินบ่หมดได้ตัวเดียวนี่ ไข่สม
มันไข่บ่เนี่ย
ไข่
ปล่อยมันลงมา
ยามมื้อเช้ากันสูตื่นคันมากินน้ำเหล้าเนี่ยกินฮอดกุ้งเต้น
ยังมาเศร้าอ่ะ ไอ้มาปลดซอยเลยยังมาเศร้าเต็มอยู่
อีหลีน่ะ
ไว้บ่
เต็มเหมือนเลยเนี่ยแต่บ้านคือบ้านนี้ไกลมันจะมันถึงไรไหม
ปลาสดจอถือ
ว่าไง
ยามมื้อแลงมันมันยังกินเมียปลา
ถือปลาตัวเดียวพี่น้อง
มันมันยังมีบ่มาเนี่ยแต่แรกมันมายังยังเศร้า
ปลานิ่น
ถ้าว่ากับแม่เจ้าบ้านเทแรกกับมันนั่นบ่ไปถืองามม่วงเจ้าก็ได้
โอ้ยงวนนั่นหลายน่ะ สิบกว่าแล้วน่ะ
ปลาใหญ่